มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาตอกย้ำความผิดทักษิณ เทพมนตรี ลั่น อนาคตข้างหน้าลูกหลานชินวัตรมาแก้ไขไม่ได้ วันที่ 1 กันยายน นายเทพมนตรี ลิมปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ โพสต์ข้อความลงใน Facebook แสดงความคิดเห็นกรณี ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการ พระราชทานอภัยลดโทษให้นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเหลือโทษจำคุก 1 ปี จากโทษจำคุก 8 ปีในคดีทุจริตรวม 3 คดี โดยนายเทพมนตรีระบุว่าสะใจ ราชกิจจานุเบกษาตอกย้ำความผิดทักษิณชินวัตรอย่างเป็นทางการ เมื่อพูดถึงการได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาถือเป็นเรื่องสำคัญในทางประวัติศาสตร์ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปย่อมถือว่าราชกิจจานุเบกษานั้นเป็นหลักฐานชั้นต้นอย่างเป็นทางการ ที่ไม่มีหลักฐานใดๆจะโต้แย้งความจริงได้โดยง่าย ลูกหลานในอนาคตจะตราหน้าทักษิณชินวัตรอยู่เป็นเนืองนิตย์ แม้มีใครสร้างอนุสาวรีย์หรือว่าเขียนหนังสืองานศพบิดเบือนเพื่อเล่าถึงความดีงามอะไรก็ตาม มันจะเกิดการโต้แย้งด้วยข้อมูลจากราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ ในกรณีที่ทักษิณชินวัตรราชกิจจานุเบกษาได้บรรยายพฤติกรรม ข้อหาการกระทำผิดและถูกศาลตัดสินจำคุกมีกำหนดเวลาจริง ถ้าผมเป็นคุณทักษิณชินวัตรผมจะเสียใจมาก เพราะต่อไปภายภาคหน้าจะไม่มีสิ่งใดมาแก้ไขประวัติศาสตร์ตระกูลชินวัตรตอนนี้ได้ ครั้นจะมีใครในอนาคตออกมาบอกว่าราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ใส่ร้ายป้ายสีหรือเป็นความเท็จก็ยิ่งไม่มีใครเชื่อ ทักษิณชินวัตรจะถูกกล่าวถึงโดยอนุชนรุ่นหลังตราบนานเท่านาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและพระอัจฉริยภาพที่ทรงพระราชทานอภัยโทษ ด้วยเหตุก่อนหน้านี้นายทักษิณชินวัตรมักจะอ้างว่าเขาโดนกลั่นแกล้งจากทางการเมือง เขาโดนศาลตัดสินด้วยขบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยว ตลอดจนสร้างวาทกรรมผลพวงรัฐประหารต่างกรรมต่างวาระ ใครก็ตามที่เขียนถ้อยคำพระราชทานอภัยโทษฉบับนี้ย่อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลก่อนและรัชกาลปัจจุบัน และเป็นการผดุงความยุติธรรมที่แท้จริง ราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้เป็นฉบับประวัติศาสตร์ ทักษิณชินวัตรได้โต้แย้งอะไรไม่ได้ สิ่งที่เขาทำไม่ดีเอาไว้มันก็เป็นความจริง ผมคิดถึงคำพูดของธนาธรที่เคยพูดว่า เขาจะช่วยให้คุณทักษิณได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม หรือคดีความต่างๆ ขึ้นมาใหม่ ซึ่งตอนนี้คงไม่เกิดขึ้นแล้ว ทักษิณชินวัตรยอมรับผิด จึงมาขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งขัดต่อสิ่งที่เขาทำมาตลอด 17 ปี ราชกิจจานุเบกษาตอกย้ำความผิดของทักษิณชินวัตรอย่างเป็นทางการ และจะคงอยู่ตราบนานเท่านานเป็นร้อยเป็นพันปีครับ นายเทพมนตรีระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ